ครับตอนนี้ก็หลังจาก ไป เปิดโรงบุญที่สนามหลวงนะครับวันที่ห้าธันวาคมนะครับ ก็มาเที่ยวบรรยากาศแบบสบายๆฤดูหนาวนะครับที่งานเกษตรกำแพงแสนครับ มีพืชผักนานาพันธุ์ดอกไม้ประดับนะครับ เอ่อเสื้อผ้าก็มีนะครับเครื่องประดับ เครื่องอุปโภคบริโภค ร้านหนังสือเกี่ยวกับความรู้ต่างๆก็มีนะครับ สวนเกษตรก็มีนะครับ เหมือนสวนสาธิต ของของเล่นนะครับแล้วก็ อาหารเครื่องดื่มมีหมดนะครับเกษตรกำแพงแสนครับ บรรยากาศสดชื่นยามหนาว เปิด งานนี้นะครับมีทั้ง ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็จะมีผลงานผลงานของนิสิต นักศึกษานะครับ ในหลายๆสาขาวิชาชีพเกี่ยวกับเกษตร และเครื่องกลนะครับก็มานำเสนอนะครับ ดอกไม้เมืองหนาวก็มีนะครับไฮเดรนเยียครับ คอสมอส ในพื้นที่อันกว้างขวางจนเรียกได้ว่า เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในทุกสาขานะครับ ตรงนี้ก็มี คล้ายๆเป็น จุดที่เป็นนิทรรศการด้านการวิจัย นวัตกรรมและบริ บริการวิชาการนะครับของ นักศึกษานิสิต ชาวเกษตรศาสตร์นะครับกำแพงแสน อาหารเพียบ บริเวณที่ผมเดินวนอยู่นี่เป็นสระน้ำพญานาคนะครับ น่าจะใช่นะครับสระพญานาค เป็นสระที่อยู่ใจกลางของมหาวิทยาลัยนะครับ
มันจะเอาประกัดไปเลี้ยงไหมคะ
เฮ็ดครับเฮ็ด ก็เป็นระเป็นลานอาหารง่ายๆนะครับ มีวงดนตรีมาด้วย สบายๆครับ บรรยากาศอย่างนี้ครับ ถั่วพลูสีม่วงนะครับ นิทรรศการพันธุกรรมยั่งยืนเกษตร มั่งคั่งอาหาร มั่นคงบวบงู
แสนนะคะ
นิทรรศการศาสตร์พระราชาครับ
ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ระหว่างเดินช้อปปิ้งงานเกษตรนะคะ
โอ้ มา โอ้มา ชมรมนิสิต เอ่อมุสลิมเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็น พื้นที่ให้นักศึกษาเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ได้นำของ มาขายนะครับ
คุณลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ
อืมอร่อยไหมครับ เอาหันไปไหนแล้ว เลย
ตรงนู้นใช่ถังขยะ กัดลูกกัดนายกัด นำสินค้ามา ด้านสิ่งแวดล้อม
ครับกินแล้วก็ต้องมาทิ้งขยะนะครับ เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เขา เขารู้จักทิ้งขยะนะครับ ในนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านของนิสิตนักศึกษานะครับ ก็มีเอ่อคนละครึ่งด้วยนะครับคนละครึ่งครับ โอ้โห นี่คนขายขนมครกนะครับ ก็เป็นพื้นที่ให้กับชาวเกษตรกรนะครับ ไร่สวนต่างๆนะครับได้นำผลิตภัณฑ์ของตัวเองมา เสนอขายนำเสนอนะครับ อันนี้ก็เป็นของกินแบบ แบบงานวัดเลยนะครับ
ต้นเล็กก็น่ะร้อยห้าสิบก็เหลือแค่นั้นน่ะ เกลี้ยงหมดละ พันกว่าต้น ผมนั่งกลางไม่มัน
สะเดามันนะครับ
มันไม่
อุปกรณ์การเกษตร แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ มันหวานญี่ปุ่น
นะคะที่เหลือล้างมือเลยค่ะ อย่าใช้น้ำยาล้างมือเยอะนะคะ
จุดคัดกรองโควิดนะครับ
นะคะที่เหลือล้างมือรอได้เลยค่ะ ล้างมือได้เลยนะคะ เอามือแปะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเซ็นชื่อให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นความน่ารักนะครับที่กลุ่มนักนิสิตนักศึกษานะครับ นำ ของดีของตัวเองมานำเสนอขายนะครับ Delivery เลยนะเนี่ย <laughs> ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ ยามอากาศหนาวๆนะครับ ได้มาเดินเที่ยวชมนะครับงานเกษตร
น้ำกระเจี๊ยบเราก็มีนะครับน้ำมะพร้าวเรา
บริษัทห้างร้านต่างๆก็มาร่วมรายการด้วยนะครับ ครับก็มี หลายรุ่นลากไว้นะครับ ที่มาเที่ยวในงานนี้ ไอศครีมโบราณนะครับ เอ่อตอนเด็กๆครับรสนมรสทุเรียน โอ้สารพัดรส ตอนนี้ก็เวลาใกล้เย็นแล้วนะครับ ก็จะขอ ปิดรายการของผมไว้ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวภาคกลางคืนบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่คนยังเยอะเหมือนเดิมครับ